เนี่ยอ๋อ นี่วัดอะไรไม่รู้ที่เราผ่านเมื่อกี้ขนลุกน่าน่ากลัวว่ะ วัดที่มีเมนเมื่อกี้ อยากรู้คือวัดอะไรรู้มันรู้สึกว่าเจ้าที่แรงขนลุกอะหนาวหนาวเวลาผ่าน อยากได้ไอเนี่ยแต่อยาก แบบน่าไปอะแบบได้วะคนต่อไปโยมาโยเมืองชลศรีราชาตั้งนานอีหลีพี่น้องขอถ้าโทษพี่น้องวาวลาบนไทย ไม่เคยไปเลยพี่เตือนพอได้ไปไหว้โอ้โหความสุขเนี่ยเอาผ้าชุบน้ำเช็ดจะออกหมดแหละ ไอเนี่ยกาวเนี่ยที่ที่เอาออกไปอ่ะจริงๆชุบดิ ทำซะสิ น้ำก็มีหยดเอามาแล้วอ่ะ หมายถึงว่าวัด วัดก็คือถามว่าใหญ่แต่ไม่ไม่ได้ใหญ่มากพอปานกลางแล้วก็แบบไม่คุ้มไม่คุ้ม เป็นบรรยากาศเหมือนว่าบ้านมากกว่าแล้วแบบพอเข้าปุ๊บนะ เข้าประตูเข้าไปกันไหว้เลยไหว้ทางซ้ายมือถอดรองเท้าไหว้จุดธูปไหว้เสร็จแล้วก็กลับเลย ตามหลักก็ต้องธูปเก้าดอกทีนี้ก็ทำเป็นไหว้พระสามดอก แล้วก็คือคือให้ไหว้ไหว้พระด้วยไหว้ปู่ด้วยก็คือแต่ก็เอาธูปตรงนั้นแหละไปไหว้ธูปที่พระตามหลักอะไหว้ได้เก้าดอกไม่เป็นไรเดี๋ยวงวดหน้าว่ากันใหม่งวดนี้มันผิดไปจริงๆก็ต้องไหว้เก้าดอกเอาไม่เป็นไรไง ไอ้ถ้าไหว้มันครบ ก็ดีมันก็ดี ในชีวิตเรา สบายใจเลยแหละ ตั้งแต่เองเอายันอ่า ท้าวเวสสุวรรณโนนะ เป็นตัวแทนจตุคามรามเทพท้าวเวสสุวรรณโนแล้วก็นางกวักไงเขาเรียกนางกวักเงินกวักทองเข้าเป๋าทำกินค้าขายดีทำมาค้าขึ้นเงินทองอะไรมาเทมาน่ะการเงินการงานความรักอะไรเมตตาหานิยม แล้วก็เคยไหว้กลางบ้านไม่มีแล้วไม่มีอะไรไม่มีผีแล้วไม่มากวนอีกเลย แต่เวลาเราเดินผ่านก็ยังเย็นๆเหมือนเดิมนะเราเดินไม่กล้าเดินผ่านเรากลับดักอยู่แต่ในบ้านก็ไม่มีอะไรแล้วหลับสบายมีอย่างเดียวคือยุง ยุงปิดประตูห้องน้ำไม่ได้ต้องเปิดประตูห้องน้ำไฟออกมาแล้วเปิดพัดลมหลับสบายนอนไม่แล้วก็มีอีกอย่างที่ควรถือว่าความหนาว ต้องต้องซื้อที่นอนมาปูแล้วก็ห่มผ้านวมอ่ะแนะนำเลยหนาวมากนอนไม่ได้ ไม่สามารถหลับได้ลง เย็นมากเย็นมันอยู่ในน้ำแข็ง มันเย็นเกินพี่เต๋อเย็นเหมือน เย็นเหมือนหน้าหนาวอ่ะโอ้ นอนไม่ได้อ่ะไอ้ก็นอนไม่ได้ ถ้าผีไม่มีแล้วพี่เตยปราบไปหมดแล้วของเป็นบ้าน แต่อากาศหนาวนั่นไงหนาวเกินไปมันหนาวเกินไป ต้องซื้อสองอย่างเลยนะเนี่ยไอ้นี่ด้วยเนี่ยขวดเล็กอะไรเนี่ย
ครับ
โอ้ปลาลุงน่ากิน แกงส้มเนาะ เรียบร้อยละ ไอ้ได้พี่น้องบ๊ายบายยังพอกันไหมวันนี้จ้ะ